สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮามากินของหวานครองแครงนะพี่น้อง หวานเย็นครองแครงนะ นี่กินแต่ข้าวหลายกินหวานเย็นลางเทื่อเนี่ยเนาะ หวานเย็นครองแครงนี่ รวมสีรวมภาค ไข่กบไข่เขียด ลอดช่องครองแครง ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ นี่ครองแครงนะ ลอดช่องสิงคโปร์ครองแครง กินแต่ข้าวหลายกินแต่ของหวานเนี่ยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ น่ากินบ่นี่ ตักเต็มทัพพีนี่แหละถ้วยหนึ่งนี่ หยอดน้ำเชื่อมลงใส่เอาน้ำแข็งเย็นๆใส่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยซดเข้าไป ม่วนคักหลายแล้วบัดนี้ ของหวานนะคะ กินแล้วอย่าเป็นเบาหวานนะคะ กินแล้วก็อร่อยอร่อยนะ ไม่ใช่กินแล้วไปเป็นลมไม่ได้นะคะ ส่วนมากกินลงไปแล้วสิเป็นลมเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นแซ่บหลายเพิ่นตักเอาตักเอาอะนะเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อ ลมจับเพิ่นติละบัดนี้เมื่อยม้อยๆเลย โอ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยครับ
ป้า ข้าวไข่เจียวกล่องหนึ่ง
ได้เลยครับ แป๊บนึงนะลูก เอาสัก2 นาทีก่อน ข้าวไข่เจียวกล่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วก็โค้กแก้วหนึ่ง
โค้กแก้วหนึ่ง
แม่มาจ่ายนะ แม่เดี๋ยวแม่มาจ่าย
แม่จะมาจ่ายแม่ติดไว้เยอะเลยยังไม่ให้ป้าเลย
แล้วผมออกมาจ่ายก็ได้
เออ ให้หนูมาจ่ายดีกว่า
ชาร์จแบต เออชาร์จแบตก่อนนะ
เออ
แบตโทรศัพท์หมด
เออ ให้เราดีกว่า อย่าให้แม่เถอะ
<laughs>
<laughs> แม่ยังไม่ปล่อยให้ยา อะไร
ได้ครับ
จ้าจ้า
ผมมาจ่ายป้า
เราอาจจะแน่นอนกว่า
<laughs>
<laughs> ไม่เคยมีเหมือนเขาไง
ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
เขากลับมายังไม่รู้แม่
ฮะ
เขามายังไม่รู้
ยัง
ติดเป็นป้าแบบ
200เองลูก
อ๋อ
แต่พี่เตน่ะเยอะ
มีชอบติด